สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คือวันนี้ก็ อ่า พบกันอีกแล้วก็ วันนี้ก็จะมาอวดของสะสมหน่อยนะ บางคนก็อาจจะมีของสะสมส่วนตัวหลายอย่างใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันเราก็มีสะสมแสตมป์นะ นี่ แสตมป์คือ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้แบบสะสมแบบขาดไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเจอที่ไหนก็จะซื้อ แต่ว่าอย่างแสตมป์นี่คือสะสมตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่แบบอยู่ประถมอะไรเงี้ย อยู่แบบ เอ่อปหนึ่งปสองอะไรก็เริ่มสะสมแล้ว เพราะว่าอ่า พ่อก็เคยสะสมบ้างมาก่อน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เก็บรวบรวมไง แต่ว่าพอมารุ่นเราเราก็จะเก็บรวบรวมใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อก่อนเนี่ยแม่เราทำงานอยู่ที่อ่า อ่าทำงานที่ราชการ คือสมัยก่อนอะราชการเขาก็ยังส่งจดหมายหากันอยู่ใช่ไหม เราก็จะแบบไปตัดซองจดหมาย ไปตัดซองจดหมายออกมา อ่า ซองจดหมายมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ปะ เป็นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีแสตมป์ พวกแสตมป์หรือว่าอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะติดมากับซองจดหมายอย่างนี้ วิธีวิธีที่เราเอาแสตมป์ออกมาจากซองจดหมายอ่ะ ก็คือเราตัดขอบซองจดหมายออกมาเลย แล้วก็เอาไปแช่น้ำ พอแช่น้ำปุ๊บอะแสตมป์มันจะลอยขึ้นมา มันจะแยกออกมาจากซอง คือกาวที่ติดแสตมป์อะมันจะหลุด แล้วก็แปลกนะ แสตมป์มันจะไม่ยุ่ย คือเอาออกมาเสร็จแล้วก็เอามาตากให้แห้ง แล้วเราก็เก็บไว้ คือเยอะมาก คือแบบ อันนี้ก็คือเอาไปแลกกับเขาบ้างนะ คือเมื่อก่อนอะมันจะมีแลกแสตมป์กัน คือแบบ สมมติว่าเรามีลายนี้ซ้ำเยอะๆอย่างเงี้ย เขาก็จะไปแลกกัน นี่ก็จะบอกวิธีสะสมให้ก่อนไง อ่า อย่างอย่างเงี้ย บางทีเราตัดออกมาจากซองจดหมายมันจะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย มันจะออกมาจากกระดาษอย่างเงี้ย เราก็เอาทั้งอย่างเงี้ยแหละ ไปแช่น้ำ คือถ้าเราแบบมานั่งแกะแบบเนี้ย แกะออกมา มันก็จะขาดไง เราก็เอาไปแช่น้ำ พอไปแช่น้ำปุ๊บอะ แสตมป์มันก็จะลอยขึ้นมา เราก็จะเอามาเก็บได้ นี่คือแบบแสตมป์ค่อนข้างเก่าเหมือนกัน อันนี้บางอันก็ยังไม่ได้เอาไปแช่น้ำเลยนะ อ่า แล้วก็ แล้วก็เวลาสะสมแสตมป์อะ เขาก็จะแบบ เรื่อง เขา เขาก็จะมีวิธีดูนะ เวลาเอาไปขายหรือว่า อ่า เอาไปแลกอะ เขาก็จะดูเขี้ยวแสตมป์ เขี้ยวแสตมป์ก็คือ ส่วน อ่า เดี๋ยวให้ดูส่วน ส่วนเนี้ย เนี่ยนะ ตรงขอบของแสตมป์เนี่ย เขาเรียกเขี้ยวแสตมป์ คือถ้าเขี้ยวแสตมป์มันบิ่นอะ ถ้าเขี้ยวแสตมป์มันบิ่นก็จะถือว่าแบบขายได้ราคาถูกลงหรืออะไรเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เขาเรียกเขี้ยวแสตมป์มันบิ่น เห็นปะ อ่ะ แต่ถ้าเขี้ยวสแตมป์มันอยู่ครบมันสวยอะไรเงี้ย ราคาก็จะแบบแพงขึ้น นอกจากเขี้ยวสแตมป์แล้วอ่ะ นอกจากที่เราดูเขี้ยวสแตมป์แล้วเนี่ย เวลาวัดสแตมป์อ่ะ เขาก็จะมีไม้บรรทัดของเขาโดยเฉพาะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเขาเรียกไม้บรรทัดวัดสแตมป์ แต่ถามว่าไอ้ไม้บรรทัดมันไม่ใช่กระดาษอย่างนี้นะ มันเป็นไม้บรรทัดแบบนี้แหละ เป็นแบบรูปแบบนี้เลย แต่ว่าจะเป็นสีใส คือเราทำหายไปแล้วไง เขาก็จะเอาแบบมาวัดว่าแบบ เออ สแตมป์มันขนาดเท่าไหร่ใช่ไหม อย่างเงี้ย เขาก็จะเอามาวัดกันแบบเนี้ย สแตมป์มันขนาดเท่าไหร่ หรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะให้ดู เขาก็จะมาวัดกับ ไม้บรรทัดสแตมป์นะ เวลา เวลา เวลาเขาไปปล่อยกันอ่ะ เขาก็จะแบบถามขนาด ถามอะไรเงี้ย เขาก็จะวัดจากไม้บรรทัดสแตมป์ อ่า ก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็น คือไม่ได้ ไม่ได้ขายไง แต่ว่าเราก็เคยซื้อไม้บรรทัดเขามา แต่ไม้บรรทัดหายไปแล้ว เหลือแต่ซองกระดาษมันอย่างเงี้ย มันจะมีลักษณะแบบนี้นะ มันจะต้องเป็นตารางแบบนี้เท่านั้น อ่ะ ต่อมานะ ก็คือ ถ้าเรามีสแตมป์แล้วใช่ไหม เราก็ต้องมีสมุดสะสมสแตมป์ สมุดสะสมสแตมป์ก็จะมีลักษณะแบบนี้ แบบนี้เลย นี่เขาเรียกสมุดสะสมสแตมป์ คือสมัยก่อนมันแบบบางทีเราเราเก็บสะสมสแตมป์อะเราไม่ได้แบบ อย่างอย่างยุคใหม่ๆอะเดี๋ยวจะให้ดูของยุคใหม่ๆ ของยุคใหม่ๆบางทีมาเป็นแบบ เป็นคอลเลกชันแบบเนี้ย เราก็เก็บเป็นแผ่นได้เลยใช่ไหม คือเราไม่จำเป็นแบบ เออ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาไปใส่สมุดแล้วอะเราก็แบบเก็บเป็นแผ่น เก็บเป็นซอง พลาสติกหรือว่ายังไงก็ได้เลยอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งยุคใหม่ๆมันก็ดีกว่า คือสมัยก่อนมันก็มีแบบนี้นะ แต่ว่าบางคนเขาสะสมจากซองจดหมายไง เราก็ต้องมีสมุดก่อน บางทีก็มาเป็นดวงแบบ แบบนี้เลย อย่างเงี้ย คือการการสะสมสแตมป์อะ เราเราเอามาเรียงใส่สมุดเขาเนี่ย มันก็จะมีลักษณะแบบเนี้ย เห็นไหม สมุดสแตมป์เขาจะเป็นแบบ มี มีซองให้ใส่ ถามว่าแบบยุคแรกๆอ่ะ ก็เก็บจากอันนี้แหละ อย่างสังเกตว่าอันที่เรามีอย่างเงี้ย เขาจะมี เขาจะมีตาปั๊มเห็นไหม จะยังมีตาปั๊มติดอยู่ ตาปั๊มสแตมป์นี้ก็บางคนเขาก็เก็บนะแบบ เอ้ย ตาปั๊มมาจากจังหวัดไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือยุคแรกๆที่เราเก็บอะเขี้ยวอะไรเงี้ย เราก็ยังแบบไม่ไม่ครบ คือเราอาศัยว่าเก็บมาจากซองจดหมายของที่รัฐเขาส่งหากันไง แต่ก็มีสแตมป์โบราณนะ อย่างเงี้ย อย่าง เดี๋ยวหยิบให้ดู สแตมป์แบบเก่ามากอะ อย่างเงี้ย เขาก็เอาไปขายกันได้นะ แต่คือเราไม่ขายไง คือเราสะสมเน้นสะสม มีไปซื้อบ้างแต่ว่าไม่ขาย บางคนก็มาถามซื้อเรานะ แบบบางอันนี่คือแบบสแตมป์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หกเงี้ย เราก็ยังเก็บไว้ สแตมป์ต่างประเทศอะไรเงี้ย บางทีเราก็ไปซื้อจากงานที่เขามีแบบ ขายของของต่างประเทศเขาก็จะมีสแตมป์ขายไง เราก็ต้องไปหาเอา ขึ้นอยู่ที่ว่าแบบใครหาหาได้เก่งกว่ากัน แล้วก็เก็บออกมาได้ดีกว่ากัน เรามีสองเล่มนะ นี่เล่มที่สอง เล่มที่สองนี่ก็จำไม่ได้ว่าซื้อเมื่อไหร่ แต่ก็น่าจะไล่เลี่ยกันในช่วงประถมนี่แหละ ในอย่างอย่างสมัยก่อนอ่ะ เราชอบไปซื้อแบบ ซื้อเป็นชุดมาแบบนี้แหละ คือเราเป็นเด็กไง เราไม่รู้ เราซื้อเป็นชุดมาแบบเนี้ย แล้วเราก็แกะออกมาใส่สมุด คือเราไม่ได้เก็บเป็นแบบ เป็น เป็นแบบ เป็นคอลเลกชันแบบ แบบนั้นเลยอ่ะ เนี่ยของ Unseen Thailand เงี้ย อันนี้ก็คือไม่ครบนะ เพราะว่าสแตมป์อะบางทีเขาผลิตออกมาแค่แบบ เอ่อ ผลิตออกมาเสร็จเขาก็ไม่ได้ผลิตใหม่ซ้ำอันเดิมแล้วไง พอ พอเขาผลิตชุดใหม่มาชุดเก่า ถ้าขายหมดแล้วก็คือหมดเลย ก็จะไม่มีแล้วเงี้ย นี่ของ Unseen Thailand ก็จะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวของไทย ของแต่ละจังหวัด แล้วแต่ชุด แล้วแต่ช่วงที่เขาเอามาให้เราดูอ่ะ เอามาขายให้เราเงี้ย สแตมป์ผ้าไหมเงี้ย เดี๋ยวเราให้ดูอ่ะ นี่สแตมป์ผ้าไหมคือ เป็นสแตมป์แล้วก็ ตรงนี้นี่เป็นผ้าไหมไทยเลยนะ เอาผ้าไหมมาทำสแตมป์ อันนี้ก็แบบชอบมาก นี่ก็ซื้อเก็บไว้ แต่ว่า มันก็บางทีเราก็แบบเงินไม่ได้เยอะไง เราก็ซื้อแบบเป็นดวงใช่ป่ะ ถ้าเราซื้อตอนที่เขามีขายที่ไปรษณีย์ไทยอ่ะ เราก็จะซื้อได้ในราคาถูก แบบขายราคาเลย สมมุติว่ามันอย่างละอย่างดวงเนี้ย อ่า อย่างอันเนี้ย ราคามันคือดวงละสิบห้าบาทเนาะ เราก็ซื้อในราคาสิบห้าบาทเลย แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราเอาไปปล่อยอ่ะ เอาไปขายอ่ะ อาจจะราคาแพงกว่านี้ เพราะว่ามันไม่ มันไม่มีผลิตแล้วไง มันไม่ได้ผลิตซ้ำ มันไม่ใช่เหมือนแบบหนังสือหรืออะไรที่มีตีพิมพ์ซ้ำๆได้ไง ชุดโขนเงี้ย อย่างบางชุดเขาจะทำแบบพรีเมียมเป็นแบบเห็นไหม เป็นทอง อันนี้ก็ชุดโขน อย่างบางคนเขาจะเก็บดีกว่าเรานะ คือมีแบบมีที่คีบมีอะไรเงี้ย แต่อย่างเรานี่ก็ยังถือว่าเก็บแบบบ้านๆอยู่ สแตมป์ปีใหม่เงี้ย เดี๋ยวเราให้ดูสแตมป์ปีใหม่ มีแบบ glitter อะไรอย่างงี้ด้วยแบบวิบวับ นี่สแตมป์ปีใหม่ คือกล่องมันไม่ค่อยโฟกัสเนาะ นี่สแตมป์ปีใหม่ สแตมป์วาเลนไทน์อย่างเงี้ย คือคืออย่างสแตมป์อะถ้าเราไปไปซื้อในช่วงที่แบบเป็นเทศกาลหรือว่าช่วงที่เขาแบบ วันเข้าพรรษา วันวาเลนไทน์ปีใหม่เทศกาลตรุษจีนเงี้ยคืออ่า ไปรษณีย์ไทยเขาก็จะทำมาขายเรื่อยๆแล้วมันไม่ได้แพงเลยอะคือราคาถูกมากแบบ ไม่กี่บาท บางทีเราซื้อย้อนหลังได้นะไปขอดูของเขาเขาก็จะมีให้เราเลือกย้อนหลังได้แบบ คือไปขอไปขอดูได้เลยอะถ้าเขายังมีอยู่เราก็จะซื้อได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย มีสแตมป์แบบ ทรี ดี ด้วยนะสแตมป์ ทรี ดี แต่นี่คือเราก็ไม่กล้าแกะไง เป็นสแตมป์ ทรี ดี เห็นไหม เป็นสแตมป์แบบโขน ทรี ดี อ่ะ เราก็เก็บไว้มานั่งดูเล่นแบบมันเป็นมันเป็นของสะสมไงของสะสมมันเป็นความภูมิใจเฉพาะบุคคล อย่างอย่างวาเลนไทน์บางปีอ่ะสแตมป์จะมีกลิ่นหอมด้วยอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยมีกลิ่นกุหลาบมีอะไรเงี้ยคือมันจะมีมี texture มีแบบ มีเรื่องราวในในของสแตมป์เองอ่ะคนออกแบบสแตมป์เขาก็จะแบบ เขาก็ไม่ใช่ว่าออกแบบมามั่วๆนะเขาก็จะออกแบบมาค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกัน เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้เป็นสแตมป์พระสังฆราชเนี่ยก็จะรวมพระสังฆราชของไทย ตั้งแต่คนที่เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยตั้งแต่องค์ที่หนึ่งจนถึงองค์ที่สิบเก้าเนี่ย นี่ก็เป็นสแตมป์พระสังฆราชคือมันน่าสะสมบางคนเขาก็แบบถ้าเขาชอบมากเขาก็ไปใส่กรอบเลยนะอย่างเราเนี่ยชอบไปเลือกเลขด้วยคือขอเลขสวยด้วยเนี่ยอย่างสแตมป์เขาจะมี เออ นี่อันนี้สแตมป์แบบ อะไรนะ พระแก้วมรกต นะแล้วในในสแตมป์ถ้าเราซื้อเป็นชุดอะเป็นใบอะเขาก็จะมีเลขให้เห็นไหม อันนี้เราเอาเลขลงท้ายด้วยเลขเก้าเงี้ยเลขสวย อย่างบางคนสมมติซื้ออย่างนี้มาปุ๊บเขาก็เอาไปใส่กรอบนะ ไปใส่กรอบตั้งโชว์ก็มี แล้วแต่ความชอบของบุคคลไง สวยมากนะนี่ก็แบบสแตมป์ที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไปซื้อมาคือช่วงที่เราแบบเออถ้าเรามีเงินแล้วเราได้ไปแวะอะไรเงี้ย เราก็จะไปซื้อสแตมป์มา อ่าถ้าซื้อเป็นดวงก็สามบาทอะไรเงี้ยถ้าซื้อเป็นเซตเลยก็สิบสามบาทแล้วแต่เราชอบไง เราก็สะสมไว้เอามานั่งดูเวลาเราเครียดๆหรือว่าแบบ เออไม่มีอะไรทำเงี้ยการได้นั่งดูของสะสมมันก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ ถือว่าดีอะแล้วเราก็แบบ สามารถเอาไปคุยกับเพื่อนหรือเอาไปนั่งอวดเพื่อนได้เฮ้ยนี่นายนายมีสแตมป์อะไรบ้างเรามีสแตมป์นี้นะอะไรเงี้ย อ่า เอาสแตมป์มาแบ่งกันดูหรือว่ายังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย สวยสแตมป์ไทยคือสวยอยู่สวยมาก สแตมป์แปลกๆก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ละ นี่ก็ชอบแบบเป็นตาครุฑอะไรอย่างงี้ คือน่าสะสมสุดๆ แบบบางคนเห็นเราก็เฮ้ยอยากได้บ้าง ก็ไปลองไปดูได้ที่ไปรษณีย์ไทย คือมันไม่ได้แพงแบบ มีเงินนิดๆหน่อยๆก็ซื้อเก็บไว้ คือเผื่อวันไหนเรา เราอาจจะยากจนมาสักวันนึงก็ไอ้พวกนี้ก็อาจจะเอาไปขายได้อะไรอย่างงี้ เผื่อบางคนแบบเอ้ย แต่บางทีมีมาทั้งซองเลยนะ มีซองมีตาปั๊มมาให้เงี้ย เป็นแบบที่ระลึกของเขาเงี้ย เป็นชุดอะ เขาเรียกว่าเป็นชุด ไม่รู้เขาเรียกยังไงนะ แต่คือแบบ เราได้ตาปั๊มด้วยเงี้ย คือแล้วแต่ความชอบของบุคคลไง ก็อย่างว่าเนาะ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบสะสมแสตมป์นะ เขาก็เอาเงินไปทำอย่างอื่น เราก็มีของสวยๆมาไว้ดูกันไง เวลาเราว่างๆหรืออะไรเงี้ย อย่างบางทีเราไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหม อย่างเรา เราไม่มีโอกาสได้ไปที่อื่นหรอก อย่างมากก็ไปชายแดนพม่า เราก็ไปซื้อแสตมป์ของพม่าไว้ดูเงี้ย เขาก็จะมีขายนะ ดูดิ ก็สวยอยู่ บางทีเราก็แบบซื้อต่อจากคนที่เขาไปเที่ยวฝรั่งเศสหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ เอ่อ ท่านทูตเขาเอามาขายบ้างอะไรอย่างงี้ เวลาเขาส่งจดหมายใช่ไหม เขาก็จะแบบ เออ มี มีจดหมายที่แบบ ที่เขา เอ่อ ที่เขาส่งหากันอ่ะ เขาก็จะมีแสตมป์อยู่ แสตมป์ต่างประเทศก็พอมีนะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู อย่างอันนี้ก็แสตมป์ของอเมริกา แต่ว่า ถามว่ามัน มันเขี้ยวมันครบไหม มันสวยไหม มันก็ไม่สวยอ่ะ คือเราต้องไปเลือกเอาเองไง ของอย่างนี้ต้องดูเอาเอง ก็สวยอยู่บางประเทศก็บางทีก็ซื้อมาสะสมก็ไม่รู้ประเทศอะไร คือแสตมป์อ่ะเราเราเราเก็บมาเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าเออในประเทศเขาอ่ะมี มีของดีอะไร มีของขึ้นชื่ออะไร สถานที่ท่องเที่ยวอะไร หรือว่าบุคคลสำคัญของเขาเป็นใคร อย่างเงี้ย เราก็จะได้รู้จากแสตมป์นั่นแหละ ซึ่งถามว่าแบบ บางคนก็เฮ้ยแพงทำไมต้องเอาเงินไปซื้อแสตมป์แบบ ไปทีก็หมดเยอะนะ ไปทีก็แบบบางทีหมดแบบห้าร้อยอะไรเงี้ย คือเพื่อเพื่อเพื่อที่จะซื้อมาเก็บไว้อะ คือมันเยอะมากอะเยอะจนแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่า เดี๋ยวขอลองดูอันอื่นนะ อย่างเงี้ยนี่ก็เป็นสแตมป์ของต่างประเทศนะแต่เราเราไม่รู้ประเทศอะไรไง บางทีก็ซื้อมาแบบจากงานหนังสือหรือว่าเอ่องานขายของเก่าร้านขายของเก่าก็มีคือลองไปดูได้ คือนอกจากสแตมป์แล้วมันก็ต้องมีแบบพวกโปสการ์ดด้วยใช่ไหม โปสการ์ดก็จะเป็นของคู่กันที่เราแบบเอาไว้ส่งสแตมป์ส่งอะไรให้หาเพื่อนที่เมืองนอกหรืออะไรเงี้ย เนี่ยเราจะบอกวิธีสะสมโปสการ์ดให้ก็ บางทีเราไปเที่ยวใช่ไหมเราอย่างเราไปเที่ยวดอยอินทนนท์เนี่ย เราไม่รู้จะส่งโปสการ์ดหาใครแล้วเราก็อยากจะสะสมไปเอง เราก็จะส่งหาตัวเองนี่นะเราก็จะส่ง มาที่บ้านตัวเองเพื่อที่จะเอาตาปั๊มสแตมป์ ดูตาปั๊มสแตมป์นะ เห็นไหมมันจะมีวันที่มีปนของเขาแล้วก็มีว่าเราส่งจากที่ไหน อย่างนี้อันนี้ของปนจอมทองเนี่ย เห็นไหมเขาก็จะเขียนว่าปนจอมทอง นั่นแหละตาปั๊มเราก็จะได้ตาปั๊มมาสะสมด้วยเราก็ไม่ใช่ว่าได้แค่เอ่อโปสการ์ดอย่างเดียวคือโปสการ์ดเดียวบางคนอาจจะแบบเอ้ยก็แค่โปสการ์ดเนี่ยแต่ว่าถ้าเรามีมีมีอ่ามีตาปั๊มด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่าเราเคยไปที่นี่นะส่งมาจากที่นี่นะ เยอะโปสการ์ดก็เยอะ แล้วเราก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อเฉพาะแบบ คือโปสการ์ดก็มีหลายแบบบางทีก็ไปปายไปไปเที่ยวปายก็จะได้โปสการ์ดมาอะไรอย่างงี้แบบ นี่ก็ไม่อันนี้หน้าที่คั่นหนังสือแล้วไม่ใช่โปสการ์ดนะโทษโทษ อะไรเงี้ยคือเราก็สะสมไว้มันก็มีรูปถ่ายสวยๆอะคือคนที่เขาเอารูปถ่ายมาทำโปสการ์ดได้ส่วนใหญ่เขาจะเป็นช่างภาพไงช่างภาพมืออาชีพเราก็จะได้รูปสวยๆมาแบบ อันนี้ของอะไรอะนี่ของซิดนีย์อย่างเงี้ยบางทีเราก็ฝากเพื่อนที่ไปจากต่างประเทศอะซื้อมาให้มันไม่ได้แพงไง มันไม่ได้น่าเกลียดอะเราขอเพื่อนได้แบบเอ้ยขอซื้อโปสการ์ดใบหนึ่งราคาแบบยี่สิบสามสิบบาทใช่ไหมเขาก็ซื้อมาฝากเราได้แบบบางทีถ้าเราไปขอซื้ออย่างอื่นอะมันน่าเกลียดไงแบบ เอ้ยซื้อรองเท้ามาฝากหน่อยซื้อเสื้อมาฝากหน่อยมันก็แพงใช่ป่ะเขาก็ไม่ได้อยากจะซื้อมาฝากหรือว่าพวงกุญแจบางทีก็ยังแพงอยู่แต่ว่าโปสการ์ดนี่คือราคาถูกสุดแล้วโปสการ์ดสแตมป์อะไรเงี้ยเราก็จะขอแค่นี้แหละ อันนี้ของอ่า ของจันทบุรีอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนไปเที่ยวต่างจังหวัดเราก็จะขอมา ได้ได้ได้ถูกๆมานี่เราไปซื้อต่อมา นี่ไปซื้อต่อมาเป็นโปสการ์ดเกี่ยวกับหินเงี้ย โปสการ์ดของต่างประเทศที่ซื้อต่อของแบบตอนนั้นเราไปกงสุลเนี่ยไปทำอ่าพาสปอร์ตแล้วก็เขามีขายของมือสองพอดี พวกอ่าภรรยาท่านทูตเนี่ยเขาก็จะเอาของที่เขาสะสมอ่ะอย่างโปสการ์ดหรืออะไรเงี้ยออกมาขาย อันนี้ก็เป็นโปสการ์ดของรัสเซีย แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น นี่คือเราซื้อมาจากร้านขายของเก่านะ อ่า ไปเดินแถวๆ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ที่กรุงเทพอะ ที่มันเป็นย่านขายของเก่าอะ เอ่อ ท่าพระจันทร์ นี่เราไปเดินท่าพระจันทร์มา แล้วก็จะมี มีโปสการ์ดแบบ อันนี้โปสการ์ดของเบอร์ลินเงี้ย เราก็ได้เห็นภาพเก่าๆของเบอร์ลิน และคิดดูดิว่ายุคสมัยก่อนอะที่เขาถ่ายภาพแบบนี้ได้ เขาก็ต้องแบบ เป็นช่างภาพที่แบบ ค่อนข้างแบบ ก็ ก็คงต้องแบบมีชื่อเสียงบ้าง หรือว่าเป็นคนรวยอะคือไม่งั้นก็คงไม่มีกล้องไปถ่ายใช่ไหม หรืออาจจะทำโดยรัฐเลยอะไรเงี้ย อ่ะดู อันนี้คือของ อันนี้คือของเก่านะ ที่เราไปซื้อมา แต่ของสะสมเองเราก็มีแบบ อย่างอยู่เชียงใหม่ก็ดีหน่อย เชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวเราก็จะได้เก็บสะสมภาพของเชียงใหม่ ได้ดูฝีมือของช่างภาพหลายๆคนที่เขามาทำโปสการ์ดขาย มันไม่ใช่ว่าทำง่ายๆ ไม่ใช่ว่าแบบ บาง บางที่เราไม่ต้องไปเที่ยวเองด้วยซ้ำอ่ะ เราก็ได้เห็นแบบภาพได้เห็นอะไรเงี้ย หรือว่าแบบ อ่า อย่างไปเที่ยว อ่า นี่ไปเที่ยว อ่า สวนสัตว์แมลง พิพิธภัณฑ์แมลงของแม่ริมอ่ะ เขาก็จะมีโปสการ์ดขายเห็นไหม เราก็จะได้มาเป็นที่ระลึกด้วยว่าเราไปดูอะไรมา แล้วแบบภาพมันชัดกว่าสวยกว่า สวยกว่าที่เราแบบถ่ายเองอ่ะ ถ่ายเองก็ไม่ได้แบบนี้ไง คิดว่ากล้องมันต้องชัดแค่ไหนถึงจะถ่ายได้อะไรเงี้ย หรือบางทีก็จะไปซื้อแบบโปสการ์ด อ่า ภาพวาดตามถนนคนเดิน คือถึงอยู่เชียงใหม่ก็ซื้อของที่เชียงใหม่มาเก็บไว้เหมือนกัน เรา เราชอบไง เราชอบของสวยงามของแบบน่าสะสมใช่ไหม อย่างเงี้ย ดอยอินทนนท์แล้วก็มี อ่า ตาปั๊มสแตมป์อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่อย่างนี้อย่างเดียวนะ บางทีแบบ อ่า อย่างนี้เราไปเที่ยวลำปางเนี้ย เราก็ไปซื้อโปสการ์ดจากที่เราไปดูแกะมา แต่เสียดายไม่ได้ส่งไง ไม่ได้ส่งมาบ้าน อันนี้ก็ อ่า ฝากเพื่อนที่ไปเที่ยวอัมพวาซื้อมาเงี้ย เราก็ได้ดูรูป บางทีเราไม่ได้ไปกับเขาอ่ะ แต่ว่าเราอยากเห็นไง เราอยากเห็นรูป แล้วก็รูปที่เขาถ่ายมามันก็ไม่ได้สวยใช่ไหม บางทีก็ของ ของไม่ครบว่าของขึ้นชื่อของที่นั่นคืออะไรเงี้ย เขาเอามาให้เราดูไม่ได้อะ เราก็แบบอาศัยว่าดูจากโปสการ์ดเอาเงี้ย ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนไม่ค่อยได้ออกไปไหนไปเที่ยวไหนอยู่แล้วไง เที่ยวก็คือเที่ยวแถวแถวบ้านอะไรเงี้ย เราก็แบบ เอาเอาอาศัยว่าจากอันนี้เอา อันนี้เราก็ซื้อมา อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี้ อันนี้เป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่าผนวดเนาะ อ่า ถ้าจำไม่ผิดนี่คือเหมือนจะซื้อที่เซเว่น เซเว่นบางทีก็มีขายอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อย่างเงี้ย ภาพแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะไปหาดูได้ง่ายๆไง อย่างเงี้ย คือ ภาพแบบนี้มันเป็นภาพที่แบบ เก่าแล้วอะ แล้วก็บางทีก็แบบอย่างอย่างภาพแบบเนี้ย ช่างภาพที่เขาถ่ายอะ ก็ต้องเป็นช่างภาพ อ่าเขาเรียกช่างภาพพระราชทานอะ คือที่เขาอนุญาตให้เข้าไปถ่ายเท่านั้นอะ เราไม่ใช่ว่าจะหาภาพนี้ตามในเน็ตได้ เวลาเขาทำเอาออกมาให้เรา ซื้อไปสะสมอะ มันก็มีคุณค่าน่าสะสมไง อันนี้คือไม่เคยออกมาใช้เลยนะ เพราะว่า อ่า เรา เราสะสมอย่างเดียว ไปสวนสัตว์เชียงใหม่เงี้ย เราก็ไปซื้อภาพโปสการ์ดมาอะไรอย่างงี้ นี่อย่างนี้ก็คือแบบ เพื่อนเราไปเรียนอยู่ที่อ่าเยอรมันเนาะ ไปเรียนที่เยอรมันเราก็ขอเพื่อนส่งโปสการ์ดมา มันก็ไม่กี่บาทเนี่ย เราได้สแตมป์ด้วยอะ เนี่ยเห็นไหม เพื่อนเราก็เป็นคนน่ารักนะ แบบส่งมาให้เราอะไรอย่างนี้ คือเราชอบมากอะคือไม่ต้องซื้ออะไรมาฝากก็ได้ คือได้โปสการ์ดคือดีใจละ ดีใจมาก อาจจะดีใจกว่าคนที่ได้อย่างอื่นอีก เพราะว่าเราสะสมไง แล้วมันเก็บไว้ได้นาน คือเอาออกมากี่ทีก็แบบ รู้สึกดีต่อใจอ่ะ แบบ เอ้ย ได้มาอ่านโปสการ์ดที่เพื่อนส่งให้ หรือว่าแบบได้มาคิดถึงแบบ เอ้ย บ้านเมืองเขาเป็นแบบนี้นะ แบบบ้านเมืองเขาสวยอย่างนี้นะ อันนี้ก็พี่สาวส่งมาให้เงี้ย เขาไปเที่ยวมา ไปเที่ยวไหนไม่รู้ จะดูว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนก็ดูตรงสแตมป์เนี่ย เห็นไหม ดูตรงสแตมป์ว่าเขาไปเที่ยวที่ไหน เขาส่งปอนอไหนมาหาเรา ก็ประมาณนี้แหละ เห็นไหม เพื่อนเราไปเรียนเบอร์ลินเนี่ย เขาก็ ส่งโปสการ์ดเบอร์ลินมาให้ ได้สแตมป์ด้วย ดูสแตมป์ด้วย เนี่ย เราก็แบบ เออ มีความสุขอะนั่งดูของพวกเนี้ย บางวันไม่มีอะไรทำก็ ลุกมานั่งดูของพวกเนี้ย ไปเที่ยวพัทยาก็ซื้อโปสการ์ดพัทยา ฉันไม่ได้ส่งก็ยังดีก็ยังได้เก็บภาพเอาไว้ ก็ได้ดูภาพสวยๆที่ช่างภาพเทพๆเขาได้ไป ถ่ายรูปกันมา เราถ่ายเองก็ไม่ใช่แบบนี้ไง แล้วก็ไม่ได้จะชัดอย่างเขาด้วย เขาก็ต้องใช้กล้องแบบค่อนข้างแพงค่อนข้างสูงอะถึงจะได้ภาพออกมาแบบชัดเจนแล้วก็สวยเงี้ย บางทีก็เป็นแบบ โปสการ์ดหนังภาพยนตร์เงี้ย เราไปเจอที่ไหนเราก็ซื้อไว้ นี่ก็จำไม่ได้ซื้อที่ไหนนะ แต่ว่า ถ้าเจอก็ซื้อ เจอที่ไหนก็ซื้ออะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมไปซื้อมา เพราะว่ามันมีค่ากับเราอะ เวลาเรา เราแก่หรืออะไรเงี้ยบางทีก็แบบซื้อโปสการ์ดแบบ โปสการ์ดบอลบอลโลกอะไรอย่างงี้มันมีขายอะไรก็ซื้อมา เก็บไว้เหอะคือ ไม่ใช่ว่าแบบ สอนนะแต่ว่า มันมีความสุขอะบางทีเราไม่มีอะไรทำใช่ไหม เราเบื่อเบื่ออยู่บ้านเนี่ย เราอายุก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วไงเราก็จะเอาของพวกนี้มาดูแต่ถามว่าไอ้ของพวกนี้ดูแต่เด็กแล้วคือไม่ได้แบบอายุมากขึ้นแล้วมาดูนะ คือสะสมไว้ตั้งแต่เด็กแล้ว เอ่อ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะ นี่แหละของสะสมส่วนตัวที่มีก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะบางคนมีเยอะกว่านี้เยอะนี่คือเล็กน้อยแต่ว่าเราสะสมด้วยตัวเองไงเงินตัวเอง มันก็จะได้อยู่แค่นี้แหละโอเคนะ อ่าเพื่อนๆคนไหนมีก็เอามาอวดกันได้แบบบางทีบางคนสะสมแล้วก็แบบอยากเอามาแลกกันหรือยังไงก็ติดต่อมาได้ ชอบคุยเรื่องพวกนี้เหมือนกัน เจอกันเจอกัน